โอ้โห
เดี๋ยว โอ้ ว้าว มาลุ้นด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นนะคะ ว้าว สวยมาก เดี๋ยวนะคะแม่ ค่อยแกะทีละใบค่ะ ค่อยแกะทีละใบนะคะ ว้าวไหมคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นกลุ่มหมู่ที่ 2 นะคะ เพื่อนๆที่รวมใจกันมาฝึกฝนได้วิชาความรู้จากอาจารย์ และพิธีกรทุกๆท่านเนาะ ต้องขอบคุณ ผ้านี้จะเป็นใจประสานใจ กลุ่มเราตั้งใจไว้ว่า ชื่อ สวยขยี้ใจนะคะ สวยมากค่ะ ถูกใจค่ะ อ่ะ mini heart หน่อย mini heart หน่อย ค่ะ
ช่วยกันทำ นี่คือหัวใจของแม่นะคะ ช่วยกันทำให้งานของเรานะคะ สวยออกมาแบบนี้ค่ะ สวยมากๆ ตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ ว้าวมากค่ะ
หนึ่ง สอง สาม
สวยขยี้ใจ